ค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กเพจนิสสันขายดีเวอร์นะคะ ก็ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้กิ๊กก็เลยจะพามาชมเจ้ารถ Almera คันนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Maximus G นะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งตัวตัวใหม่เลยที่เพิ่งออกมานะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะสั่งติดเป็นตัวชุดแต่งชุดนี้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาชมรอบคันกันนะคะว่าดูสวยดูเท่ดูดุกว่าชุดอื่นๆยังไงอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ลูกค้านะคะที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กิ๊กหน่อยนะคะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ให้เพจนิสสันขายดีเวอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกิ๊กจะพาชมตัวรถรอบๆคันก่อนอ่าเชิญชมเลยค่ะไปเลยค่ะ อ่าได้ชมตัวรถรอบๆคันกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างสวยเหมือนที่กิ๊กบอกไว้ไหม เดี๋ยวจะพาชมแบบ รถแบบรอบๆคันเต็มๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แบบว่าอธิบายรายละเอียดของตัวรถตัวนี้นะคะอ่าเดี๋ยวดูกันใกล้ๆเลยค่ะด้านหน้านะคะ สำหรับตัว Maximus ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวชุดใหม่ที่ทางค่าย Maximus เขาทำออกมานะคะ เป็นรุ่น จี ที อ่าเดี๋ยวพามาดูตัวสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าอันนี้ไม่มีรอยต่อเลยนะลูกค้า เป็นตัวสเกิร์ตที่เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวไปกับ กับกันชนหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เท่ากับกันชนหน้าเป๊ะ อันนี้นะคะ ไม่มีรอยเว้ารอย ขูดขีดนะคะ แล้วก็สีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยอ่าแล้วก็ในชุดด้านหน้าตัวนี้นะคะสำหรับตรงไฟตัดหมอกนะคะเขาก็ทำเป็นตัวเว้ามาให้เป็นตัดสีดำนะคะ อื แต่รุ่น V ตัวนี้นะคะไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้เนาะมันก็จะมีเบ้าเดิมนะคะอยู่ถ้าลูกค้าสนใจแบบอยากติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมก็แจ้งกับกิ๊กได้นะคะแล้วก็ตัว ขอบตรงนี้นะคะสำหรับตัวรุ่น Maximus GT ตัวนี้เขาตัดแดงมาให้ด้วยอ่า จะมาดูด้านหน้าเลยนะคะด้านหน้า ตรงกันชนด้านหน้าตัวนี้มันจะเป็นชิ้นแบบชิ้นใหญ่เลยนะลูกค้าแล้วก็จะมีตัวโลโก้ Maximus มาให้ด้วย สำหรับคันนี้นะคะเราเห็นเลยกิ๊กมีการติดตั้งตะแกรงกันแมลงให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มาดูดูแบบว่าด้านหน้าเต็มๆเนี่ยให้เห็นชัดๆเลย มันดูสวยสวยมากเลยนะคะตรงนี้ สวยไม่แพ้ตัว Lumga เลยนะลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะสำหรับด้านข้าง ตัวนี้กิ๊กก็ติดตั้งตัว ล้อแม็กปัดเงาให้นะคะ จะเป็นแม็กเดิมนะคะแม็กเดิมยางเดิมแต่ว่าปัดเงาให้เหมือนเดิมแล้วก็ตัวด้านสเกิร์ตด้านข้างนะคะอ่ามาดูสเกิร์ตด้านข้างของ Maximus ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับเป็นสเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถนะคะตัดด้วยสีดำ แล้วก็ที่สวยขึ้นมาเด่นขึ้นมาเลยเขาจะมีขอบแดงนะคะตรงนี้ให้แล้วก็จะมีเป็นโลโก้นะคะ Maximus มาให้ อ่า แล้วสำหรับคันนี้นะคะลูกค้ากิ๊กก็แถมตัวกันสาดให้ด้วย แล้วก็จะมีครีบฉลามเพิ่มเติมมาให้นะคะ อ่าแล้วมาดูไฮไลท์ที่ด้านหลังของคันนี้กันเลย กิ๊กว่ามันสวยอ่ะมันสวย ตรงตัวสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยสวยมากเพราะว่า ตัวนี้จะมาด้วยท่อเป็นท่อคู่นะคะท่อคู่ซ้ายขวาเลยอ่ามาดูเต็มๆเลยค่ะเป็นท่อคู่ซ้ายขวานะคะแล้วก็มีเป็นสีเทา ตรงนี้จะเป็นสีเทาด้านๆนะคะไม่ได้เทาเดียวกับตัวรถนะแล้วก็จะมีตัดสีดำนะคะเป็นสีพื้นสเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็จะมีตัวด้านหลังตัวนี้ติดติดสติกเกอร์ว่า Maximus นะคะลูกค้า อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นครีบนะคะสามครีบ ดูแล้วมันแบบว่ามันดูสวยแบบดุดุก็ดุแต่ว่า มันออกสไตล์แบบว่าที่ที่แปลกใหม่อะค่ะ สำหรับลูกค้าที่แบบอยากเลือกตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าอยากได้เป็นสเกิร์ตชุดไหนชุดนี้นะคะกิ๊กก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งชุดนะคะที่สวยแล้วก็เพิ่งออกมาใหม่เลยแล้วก็ตัวนี้มาให้ดูสปอยเลอร์หลังนะคะสปอยเลอร์หลังของตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ ducktail เหมือนกันเนาะเป็นแนเป็นแบบแนบนะคะเป็นสีดำแต่ว่าชิ้นมันจะชิ้นใหญ่หน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ยื่นออกมาจากตัวรถเยอะนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆหน่อยค่ะ ตัวสปอยเลอร์สปอยเลอร์เขาอ่ะมันจะเข้ามาในตัวฝากระโปรงท้ายอ่ะเยอะเหมือนกันนะลูกค้า ดูถึงความแข็งแรงของตัวสปอยเลอร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านหลังภายในนะคะ อ่าเดี๋ยวกิ๊กพาชมด้านใน ด้านในคันนี้นะคะก็ ติดตั้งเบาะหนังสีแดงเหมือนเดิม เป็นเบาะหนังสีแดงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพา ดูด้านในนะคะ สำหรับตัวด้านในนะคะ ตัวนี้ก็มีการหุ้มเบาะหนังนะคะ เป็นสีไวน์แดงแล้วก็ตัวด้ายนะคะ ก็เดินเป็นด้ายสีแดงนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวคอนโซลด้านหน้ากิ๊กก็หุ้มให้นะคะ หุ้มให้แล้วก็ตัวนี้พิเศษขึ้นมาอีก ตรงคันเกียร์นะคะ กิ๊กก็มีการหุ้มเบาะหนังให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วย อ่า สำหรับในรุ่น V นะคะ ก็มีหน้าจอให้เหมือนเดิม หน้าจอเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอหน้าปัดรถนะคะ จะเป็นตัว ที ที เอฟ เจ็ด นิ้วนะคะ จอแสดงผลแบบ สาม มิตินะคะ แล้วก็จะมีตัวปุ่มปรับพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันต่างๆ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องโปรโมชั่นกันนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะที่ห่างหายไปนานเนื่องจากช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คือมีการทำงานแบบ work from home นะคะ ลูกค้ากิ๊กก็เป็นขายออนไลน์ก็คือ ทำงานแบบ work from home นะคะ ตอนนี้เราก็มีรถที่จะส่งมอบลูกค้าอยู่ สอง คัน ซึ่งเป็นคันนี้เป็นชุด Maximus GT คันนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะ เป็นชุด Lumga เหมือนเดิมที่เราเคยติดตั้งกันมาแล้ว แต่พิเศษตรง Lumga ชุดนี้นะคะ ไม่เหมือนชุดอื่นที่กิ๊กเคยติดนะ เดี๋ยวรอชมกันพรุ่งนี้นะคะว่าสวยงามขนาดไหน แล้วก็โปรโมชั่นของคันนี้นะคะ ลูกค้าที่ออกรถกับ คันนี้นะคะกิ๊ก พิเศษ สุดๆเลย ยิ่งสำหรับลูกค้าข้าราชการนะคะ ตอนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มาแล้วอ่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะคะสำหรับลูกค้าข้าราชการกิ๊กมีให้แล้วก็พร้อมชุดแต่งให้นะคะ ใครที่สนใจนะคะที่จะออกรถนิสสันกับกิ๊กเป็น Almera หรือว่าเป็นกระบะหรือว่าเป็นตัวนิสสันโนตนะคะทักแชททักไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะอ่าสำหรับโปรโมชั่นคันนี้เราลืมพูดไม่ได้เลย คันนี้นะคะกิ๊กให้ใช้เงินออกรถที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าได้อะไรบ้าง ได้ชุดแต่งชุดนี้เลย ชุดแต่ง Maximus GT ชุดนี้ ล้อแม็กปัดเงานะคะ แล้วก็ฟิล์มเซรามิกรอบคัน แล้วก็เบาะหนังกันสาดถาดท้าย ครีบฉลามและ กันแมลงอ่าสำหรับโปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ทักมาคุยกัน ลูกค้ามีเอกสารครบนะคะ กิ๊กมีรถส่งมอบเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็สะดวกมารับที่โชว์รูมก็ได้ หรือลูกค้าที่ไม่สะดวกมานะคะ จองออนไลน์ กิ๊กมีบริการทำสัญญา แล้วก็เอารถไปส่งให้ถึงบ้านเหมือนเดิม แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาด้วยชุดแต่งสวยๆ กับรถ Almera สวยๆ คันนี้นะคะ เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ